สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการล่างซีเฮฮะ พบกับผมในเกม WarRobots กันอีกสักครั้งหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกๆครับ เรียกได้ว่าดูกันเพลินๆนะขำๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นคลิปการเล่นตามปกติฮะแต่มันมีจุดแบบว่าน่ารักน่ารักขำๆนะคลิปนี้ก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงครับคำเตือนดูแล้วนะครับผมก็จะอดอมยิ้มไม่ได้นะหรือไม่มีการบูลลี่กันแต่อย่างใดนะครับผมบอกไปก่อนเลยนะครับไม่ได้อะไรครับเริ่มต้นครับผมเปิดฉากมาด้วยลิงก์ฮะมุ่งมั่นครับเพราะเราเป็นแนวหน้าครับผมตามสไตล์ของผมนั่นก็คืออย่างที่บอกฮะเราเป็นตัวบุกครับเพราะฉะนั้นเราบุกเลยฮะซัดไป1คิวครับผมเรียกได้ว่ารวดเร็วครับทันใจฮะนะครับหลังไม่ช้าอยู่แล้วครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ double kill ฮะนะครับลิงก์จัดไป2ตัวครับถือว่าสวยฮะ2แลก1ครับสกอร์นำ อ้าว ดูผิดทุกคนสกอร์ก็ยังตามอยู่ครับ <laughs> นะครับเราซัดไป2ตัวแล้วครับผมอุ๊ยจังหวะนี้ต้องใส่ ลิงผมแต่จะไม่รอดนะทุกคนอุ้ย โดนลิงโอ้โหโดนเจ้าลิงตัวนี้ยิงครับ นะ โดนลิงตัวนี้จัดการครับเรียบร้อยฮะแนวหน้าตัวแรกของเรานั้นเรียบร้อยแตกครับ ในเมื่อแนวหน้าเราเอาไม่อยู่ครับต้องใช้ sniper โอ้โอและเพื่อนๆครับดูตรงนี้ให้ดีฮะ นี่ครับได้มาแล้ว1 kill ลงปุ๊บยิงปั๊บ และด้านหน้าของผมนี่เองครับเลยจุดประกายให้ผมเห็นว่าโอ้พระเจ้าอันนี้มันคือความหวังหมู่บ้านครับนะ นี่ฮะ นะครับอาจจะเป็นการต้อนรับเฮอริเคนก็ได้นะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าเบมอสครับ ติดปืนหนัก4กระบอกครับผมยิงช่วยเพื่อนทางที่นู้นฮะช่วยครับช่วยเรียบร้อยฮะ double kill นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะคอยคุ้มกัน <laughs> เจ้าตัวนี้ครับเพราะดูแล้วเหมือนจะเป็นความหวังหมู่บ้านครับโอ้โหแกยืนแบบ นิ่งมากนะครับผมแล้วก็ยิงไปตรงนู้นครับผม ผมเองเนี่ยก็พยายามดูว่ายิงไปแล้วเนี่ยเขาเจ็บเยอะไหมนะครับผมนี่ฮะ แหมดูเหมือนว่าโล่เขาจะยุบนะ อันนี้เรายิงนะทุกคนนะครับเหมือนโล่เขาจะยุบไปครับ แล้วพี่เขาก็ยืนยิงชนิดที่แบบว่าสบายใจมากครับ นะครับไม่ได้ยิงเป็นชุดด้วยนะครับผลัดกันยิงทีละ2กระบอกเลยนะทุกคนโอ้โหก็เรียกได้ว่ายิงต่อเนื่องครับ นี่ฮะ สร้าง damage แบบไหนไม่รู้ครับแต่ว่านี่ครับ พี่แกยิงไม่ได้หยุดเลยนะครับผม ยืนปักหลักยิงชนิดที่แบบ นะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมนะสกอร์มันยังสูสีดูดีฮะ เราจะคอยคุ้มกันความหวังของหมู่บ้านนะครับผมเอาไว้ให้ได้ฮะนี่เห็นไหม ดูพี่แกยิงครับเราก็ยืนสิ่งอยู่ด้านหลังนะครับผมยิงฮะ เรียบร้อย แม่ ไม่รู้แกคิดยังไงนะครับทุกคนเวลาเห็นแบบชาวบ้านเขายิงกันตุ้มตำตำเฮ้ย นะครับ นี่ฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่แกมีสมาธิเป็นอย่างมากครับแกยังยิงเรื่อยๆครับบรรจงโรยกระสุนลงไปครับ ในกลุ่มของ คู่ต่อสู้ครับผมนี่ฮะ ก็เรียกได้ว่าทำให้ศัตรูนั้นไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยทีเดียวครับดูฮะโอ้โห นี่แหละฮะสมแล้วครับนะที่เราไว้วางใจครับให้เป็นความหวังของหมู่บ้านครับ นะเดี๋ยวผมจะคอยคุ้มกันคุณเองนะคุณพี่ดูครับ ดูฮะ กระสุนของเขานั้นค่อยๆบรรจงลงไปบนศีรษะของคู่ต่อสู้ครับ แบบนี้ฮะ อันนี้ใช่ไหมที่รถอยู่นี่ใช่ไหมครับโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องนะ นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลบตรงไหนก็หลบไม่พ้นแล้วครับผมยิงย้อยไปขนาดนี้ฮะ ยิงครับบุ้ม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 ใครที่จะมาเข้าใกล้ลูกพี่เรานั้นไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะคอยคุ้มกันนะ แบบนี้เลยก็อดยิ้มไม่ได้ครับทุกคนนะครับนี่คือสายแคมป์ตัวจริงครับนี่ ดูซะก่อน นะครับ สายแคมป์ตัวจริงที่แท้ทรูฮะ นะครับ สมาธินั้นแน่วแน่ครับผม ยิงไปเรื่อยครับ ยิงไปเรื่อยฮะ นี่ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผมของสายฟรีเลยนะครับเห็นไหม นะครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีปืนดีมากมายก่ายกองครับมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นและจุดยืนครับผมโอ้โห นะครับ มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นและจุดยืนนะผมถึงได้ภาคภูมิใจมากครับนี่ยกให้เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะให้เป็นตัวตึงของคลิปนี้เลยครับ นี่ฮะ เอ๊ะตอนนี้เริ่มไม่สวยแล้วครับผมสกอร์โดนนำฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงตามครับ ไอ้ตัวนี้ไม่รอดแล้วครับผมบุ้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 มเฮ้ย ปัดชิปไปเซ รอดไปอีกครับแต่ไม่เป็นไรฮะดูซิว่าเขาจะเดินหนีเราไปได้ขนาดไหนยิง เรียบร้อยครับแล้วแต่ครับ โอ้ยตัวข้างหลังโดนไปด้วยครับ1 นัดครับผม ยิงต่อเลยครับผม เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงโดนไหม โดนไหมมีสักลูกไหมเรียบร้อยครับผม อ้าวลืมดูโอ้พี่แกโดนยิงครับ นะฮะ ลืมดูครับผมพี่แกโดนยิงครับแต่แกยังถอยกลับไปได้นะ ก็เรียกได้ว่าอุ้ย ตอนนี้สกอร์เริ่มโดนนำครับ เอ๊ยยังไงดีฮะ ไม่เป็นไรครับนะ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ เรายิงเยอะขนาดนี้ครับผมต่อให้เราแพ้เนี่ยคะแนนเราก็ต้องดีป่ะวะ เพราะฉะนั้นเราก็ ประสานงานกับเพื่อนๆไปแบบนี้ครับ เราเป็น sniper ครับผมนะส่วนพี่เขาก็เป็น sniper เหมือนกันครับแต่คนละวิถีฮะของเราวิถีตรงของเขาวิถีโค้งครับไปอยู่ไหนแล้วล่ะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเอ๊ะมีคนมาบุกบ้านครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ฮะเฮ้ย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 มีคนมาบุกบ้านครับ ไม่ได้เราต้องรักษาบ้านให้ดีครับเอ้ย ปัดชิปครับอ้าวแล้วพี่โอ้โหพี่ก็ยังยืนยิงอยู่ครับผม ซึ่งเฮ้ยไม่หันไปมองใครเลยครับผมเฮ้ยพี่โอ้โห เรียบร้อยครับ นะฮะ คือ เขามายันข้างๆแล้วครับผม <laughs> พี่แกยังยืนยิงอยู่แบบ เนียนๆนะฮะ นะครับหรือว่าแกรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าปืนเขานั้นมันยิงระยะใกล้ไม่ได้ครับทุกคน นะก็เป็นปืนรุ่นเก่าที่ยิงระยะใกล้ไม่ได้ครับ นี่ฮะ แล้วพี่แกก็ลงหุ่นมาแล้วครับผมเป็นเคปรี่นะ แล้วพี่ทำไมหันข้างอย่างนั้นล่ะครับผม เอ้าโอ้โห นะครับในที่สุดความหวังของหมู่บ้านของเรานั้นก็กลายเป็น ความหวังที่เลือนลางแล้วครับผมลักษณะนี้ฮะนะครับ ยืนเฉยหันข้างแบบนี้ซะแล้วครับผม อ้าว นะครับตอนเล่นตอนแรกนะผมไม่ทราบนะทุกคนนะครับพอมาดูวิดีโอย้อนหลังครับถึงได้เห็นนะครับเสียดายฮะโอ้โห ไม่งั้นผมกดรายงานไปแล้วนะแบบนี้ครับ ให้ตายเถอะนี่เราต้องมาเจอกับอะไรเนี่ย นะครับความหวังของหมู่บ้านของเราครับเมื่อกี้ยิงอย่างมุ่งมั่นครับตอนนี้หันข้าง นะครับหันข้างให้คู่ต่อสู้แบบนี้ซะแล้วครับผมนี่ถ้าเป็นไก่นี่จับยอมแพ้ไปแล้วนะเนี่ย นะครับถ้าเป็นไก่ชนนี่เขาจับยอมแพ้แล้วนะหันข้างแบบนี้ครับ โอ้โห ไม่น่าเลยครับผม ไม่น่ามาอยู่ข้างเดียวกับเราเลย นะครับ โดนแล้วฮะจังหวะนี้ ยังอยู่ไหมเอ่ย อู้โดนยิงโดนยิงดูไม่ทันแล้วนะครับไปดูไม่ทันแล้วครับผม ยังอยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่แล้วอะทุกคนไปไหนแล้ววะ นะครับ ความหวังทางบ้านเรา ออกไปเดินเล่นแถวไหนแล้วครับผม <laughs> ออกไปเดินเล่นแถวไหนแล้ววะ นะครับ จำชื่อไม่ค่อยได้เลยนะไปเดินเล่นตรงไหนนะเว้ย เฮ้ยยังอยู่ โอ้ไม่อยู่แล้วครับวันนี้คือซากหุ่นครับผม นอนครับตายพิงอย่างนั้นเลยนะ ก็เรียกได้ว่าหมดสภาพจริงๆครับ นะครับ สงสัยแกไม่ลงหุ่นแล้วนะครับเพื่อนเราหายไปแล้วว่าสองคนน่ะ โอ้โหแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ นะครับสกอร์กำลังสูสีอยู่เลยนะครับผมแต่เจอแบบนี้เข้าไปก็อย่างที่บอกฮะการเล่นเกมนั้นก็มีหลากหลายแนวคิดครับ หลากหลายประเด็นเนาะลักษณะเมื่อกี้ก็น่าจะมาลดลีกนะครับทุกคนดูแล้วอะนะครับดูจากหุ่นที่มีนะครับเบเฮมอสอย่างเงี้ย นะครับ เคปรี่อย่างเงี้ยนะครับผม แต่กลับไม่เล่นอย่างจริงจังนะก็น่าจะเป็นการลดลีกแหละครับนะ หรือว่าแกท้อ นะครับก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ท้อถอยหรือว่าเกิดความเศร้าหมองในชะตาชีวิต เฮ้ยนี่เปล่านี่เปล่า นี่เปล่าไททันอ๋อ ไททันคิดครับ เรียบร้อยแตก แตกฮะ หลบก่อนครับผมอยู่ไม่ได้แล้วติด เกมนี้ก็ถือว่า เฮ้ยแตกอีกแล้วนะครับก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับนะ มั้งไม่แน่ใจนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่เราได้พบได้เจอเนาะเอามาเล่ากันขำๆครับให้เพื่อนได้รับชมนะแก้เซ็งบ้างครับ พักหลังนี่เกมก็กระตุกมากๆนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมเล่นทีไรนี่กระตุกทุกทีฮะ กระตุกดุบดับดุบดับนะครับเกมนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับคงแพ้แน่นอนนะถ้าเป็นลักษณะนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ นะครับสำหรับสายฟรีหรือสายไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่มุ่งมั่นแล้วก็ชอบเล่นเกม WarRobots ครับก็เล่นในถูกเขาเรียกว่าถูกกฎระเบียบนะ เล่นไปตามที่เราอยากเล่นครับแต่ คลิปนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับทุกคน มันไม่เหมาะสมนะครับการเล่นแบบนี้ฮะ นะครับไม่ใช่มายืนหันข้างให้คู่ต่อสู้ครับตอนแรกเนี่ยปืนดีไม่ดีไม่เกี่ยวนะก็ยังเล่นต่อเนื่องโอเคครับผมก็เพื่อความบันเทิงฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม